สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบปีสปชทุกคน วันนี้พบกับครูเชอรี่นะคะ กับบทบาทของผู้ประกาศข่าวรายการฌอเฌอนิวส์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันผ่านหัวข้อข่าวในเรื่องของวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับประเพณีต่างๆค่ะ เราจะแบ่งออกเป็นสี่ภูมิภาคนะคะ ก่อนอื่นเราไปพบกับผู้สนับสนุนหลักของรายการเราดีกว่าค่ะ ผู้สนับสนุนหลักของรายการเราวันนี้นะคะ ร้านอาหารตามสั่งเจ๊ตุ๋ยบางเพียง กินคำแรกติดใจ กินคำต่อไปติดคอ ต่อไปนะคะ หมูจุ่มหม้อร้อน ได้น้อย คอยนาน ผักเมื่อวาน หมูก็ค้างคืนค่ะ ผู้สนับสนุนสุดท้ายนะคะ ที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยนะคะ ขนมเปี๊ยะคุณลุง รับประกันความสะอาด แต่ปราศจากความอร่อยนั่นเองค่ะ พร้อมจะไปเรียนรู้กับหัวข้อข่าวแรกกันหรือยังคะ งั้นเราไปพร้อมกันเลยค่ะ จากที่เราเรียนมานะคะ นักเรียนก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนเนี่ยแตกต่างกันเนี่ย เป็นผลมาจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยทางสังคมนั่นเองค่ะ พอทีเนี้ยเกิดสองปัจจัยเนี้ยก็ก่อให้เกิดวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ครั้งแรกที่เราเรียนกันไปก็คือวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับการกินใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนวัฒนธรรมเกี่ยวกับภาษาท้องถิ่นใช่ไหม พอมาถึงสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับประเพณีต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำข่าวแบ่งเป็นสี่ภูมิภาคเลย แต่คุณครูเนี่ยจะไม่ได้เอามาทุกประเพณีในภูมิภาคนั้นๆนะคะ อาจจะยกตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นภาพ ประมาณ สองถึงสาม ประเพณีต่อหนึ่งภาคนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ภาคแรกที่เราจะไปทำข่าวกันในวันนี้นะคะ ก็คือภาคกลางค่ะ สำหรับภาคกลางเนี่ยครูจะมีประเพณีมาให้นักเรียนได้เห็นเป็นภาพ แล้วก็ได้รับฟังเกี่ยวกับความเป็นมาหรือว่าความเชื่อในลักษณะต่างๆเนี่ยสองประเพณีนะคะ ก็คือ หนึ่ง ประเพณีรับบัวของจังหวัดสมุทรปราการ และ สอง ประเพณีตักบาตรดอกไม้ของจังหวัดสระบุรีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเขามีประวัติความเป็นมาหรือว่ามีความเชื่อลักษณะแบบใด ทำไมถึงก่อให้เกิดประเพณีนี้ค่ะ
เล่าเช้านี้คุณผู้ชมครับวันนี้วันออกพรรษา
ค่ะ วันพระ
อยากให้ดูภาพที่สมุทรปราการงานประเพณีรับบัวจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่แปดสิบห้าแล้วประเพณีหนึ่งเดียวในโลกที่บางพลีครับคุณผู้ชมฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะนี่คือการอัญเชิญองค์หลวงพ่อโตจำลองลงเรือบุษบกแห่ไปตามลำคลองสำโรง ชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ริมสองฝั่งคลองเขาก็จะร่วมสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยการโยนบัวลงเรือที่มีองค์หลวงพ่อโตจำลองประดิษฐานอยู่
ค่ะ
เห็นไหมฮะ เป็นประจำทุกปี ชาวบ้านนักท่องเที่ยวต้องมาจับจองพื้นที่ริมคลอง
อืม
แล้วก็นี่ฮะ พอองค์หลวงพ่อโตจำลองผ่านมาทุกคนโยนบัวโยนบัว
คือมันจะมีความเชื่ออยู่เวลาที่เราอธิษฐานนะคะพี่ไก่
ครับ
แล้วถ้าเราโยนดอกบัวลงไปในเรือที่มีองค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ถ้าลงไปในเรือได้เนี่ยค่ะอธิษฐานสิ่งไหนไว้จะประสบความสำเร็จ
นั่นแหละครับดังนั้นในมือของแต่ละคนจึงมีบัวเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ
ครั้งแรกพลาดครั้งที่สองลองใหม่นี่ไงฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
แต่ละคนมีบัวเยอะมาก
ต้องเอาให้ลงนะคะ
ต้องเอาให้ลงแล้วอธิษฐานทุกครั้งที่โยน
ค่ะ
นี่ฮะนี่คือประเพณีโยนบัวที่สมุทรปราการ
พระพุทธบาทสูงค่า เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฐานผลิตอุตสาหกรรม เกษตรนำล้ำแหล่งท่องเที่ยว หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งาม เหลืองอร่ามทุ่งทานตะวัน ลือลั่นเมืองชุมทาง สระบุรี เมืองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่งดงาม สำหรับวันนี้รายการ Good Day ของเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมทำบุญและสืบสานประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ตักบาตรดอกเข้าพรรษา งานประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา เป็นประเพณีขึ้นชื่อของจังหวัดสระบุรี ที่จัดขึ้นในช่วงเข้าพรรษาของทุกๆปี ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ในอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ในวันนั้นชาวพุทธต่างพากันเก็บดอกไม้ชนิดหนึ่ง ดอกสีเหลือง ดอกสีขาว หรือสีม่วง ออกดอกเป็นช่อยาวโค้งลง ซึ่งขึ้นอยู่บริเวณเขาสุวรรณบรรพตในเขตจังหวัดสระบุรีอยู่เป็นจำนวนมากชาวบ้านเรียกดอกไม้ชนิดนี้ว่าดอกเข้าพรรษา เนื่องจากดอกไม้ชนิดนี้จะออกดอกเฉพาะในช่วงวันเข้าพรรษาเท่านั้น ตลอดสองฝั่งถนนจะมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมหาศาล ยืนรอใส่บาตรดอกเข้าพรรษา และล้างเท้าพระสงฆ์กันอย่างเนืองแน่น ด้วยความเชื่อที่ว่าการล้างเท้าให้พระภิกษุสงฆ์เป็นการชำระล้างบาปที่เคยกระทำมาให้หมดไป ประเพณีตักบาตรดอกไม้จึงถือเป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่เต็มไปด้วยภาพความสวยงามของพิธีกรรม รายละเอียดของแต่ละมุมมองล้วนมีความหมาย ประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษาไม่ได้เป็นเพียงประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาเท่านั้น แต่ยังเป็นการสะท้อนสังคมให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวไทยว่ายังคงยึดมั่นในพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี มาร่วมย้อนตำนานสระบุรี สืบสานประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ตักบาตรดอกเข้าพรรษา ถ่ายทอดเอกลักษณ์เหล่านี้ให้คงอยู่ พร้อมกับร่วมสร้างกุศล เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองอีกด้วย
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับประเพณีของ ภาคกลางนะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือประเพณีรับบัวและประเพณีตักบาตรดอกไม้เนาะ เดี๋ยวเราไปที่ภาคไหนกันต่อดีนะ ไปค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นข่าวประเพณีของภาคเหนือค่ะ ซึ่งประเพณีของภาคเหนือเนี่ยก็มีมากมายหลากหลายเลยนะคะ นักเรียนก็อ่ะเรียนไปแล้วหลายภูมิภาคหลายครั้งแล้วนะคะ ซึ่งมีประเพณีภาคเหนือเนี่ยเอออยู่ร่วมด้วย วันนี้ครูก็เลยจะยกตัวอย่างมาอีกสองประเพณีนะคะ ก็คือประเพณีปอยส่างลองหรือว่าบวชลูกแก้วนะคะ กับสองก็คือประเพณียี่เป็งค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ว่าเขามีความเชื่อหรือว่ามีลักษณะความเป็นมาของประเพณียังไง หรือว่าเหตุการณ์ในประเพณีนั้นมันดำเนินไปอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอขึ้นภาพจอใหญ่เลยนะ
ประเพณีนี้ถือเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่และปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานของชาวไทยใหญ่นะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเพณีบวชลูกแก้วช่วงนี้นะครับเราไปติดตามกันว่าขั้นตอนการบวชลูกแก้วและการแห่ลูกแก้วจะเป็นอย่างไรเราไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ เดือนเมษายนแบบนี้นอกจากอากาศจะร้อนระอุแล้วยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆหลายคนชื่นชอบนะครับเพราะเป็นช่วงแห่งการปิดเทอมบางครอบครัวอาจจะใช้ช่วงเวลาปิดเทอมนี้พาลูกๆไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหรือบางครอบครัวก็อาจจะใช้ช่วงเวลานี้พาลูกมุ่งหน้าเข้าหาพระธรรมเพื่อศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ
ปอยส่างลองแปลว่าอะไร ถ้าแปลตามรากศัพท์เนี่ยส่างเนี่ย มาจากคำว่าเจ้าส่าง เจ้าส่างในภาษาไทยใหญ่เนี่ย หมายถึงสามเณร ลองตรงนั้นอ่ะมันย่อคำมาจากคำว่าอลอง อลองตรงนี้หมายถึงหน่อพุทธางกูล หรือว่าหน่อกษัตริย์นั่นน่ะนะ มันมันเอาคำสองคำเนี่ยมาสมาร์ทกันส่างลองมาผสมกัน ก็เลยก็เลยหมายถึงสามเณรที่ที่ที่เป็นหน่อพุทธางกูล
ประเพณีปอยส่างลองเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่หรือฉานซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่อยู่ในเขตพม่าซึ่งอพยพมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยในแถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประเพณีที่สืบสานกันมายาวนานตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับซึ่งถือเป็นประเพณีที่สำคัญและมีความยิ่งใหญ่ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้เหมือนแต่ก่อนอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ซึ่งความเชื่อของการบวชส่างลองนี้มาจากความเชื่อที่ว่าประเพณีปอยส่างลองเป็นประเพณีเลียนแบบเมื่อครั้งเจ้าชายสิทธัตถะหนีออกจากเมืองเพื่อออกผนวดด้วยเครื่องทรงของกษัตริย์ ประเพณีนี้จึงมีการแต่งองค์ทรงเครื่องให้กับเด็กๆผู้ชายให้มีความคล้ายกับเจ้าชายสิทธัตถะและมีคนรับใช้คอยดูแลอย่างใกล้ชิดคอยแต่งตัวแต่งหน้าให้กับส่างลองและยอมให้ขี่คอไปไหนต่อไหนได้ ชาวไทยใหญ่จึงมีความเชื่อว่าถ้าบุตรหลานของตนเองได้ทำการบรรพชาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนาก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้เหมือนกับกษัตริย์มากที่สุดนั่นเอง
ร้อยเรื่องเมืองไทย
เมื่อถึงเดือนยี่เหนือ หรือเดือนสิบสองภาคกลาง ชาวล้านนาจะประกอบพิธีกรรมบูชาพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือคืนเดือนเพ็ญ หรือเดือนเป็ง จึงเรียกประเพณีบูชาในเดือนยี่ว่า บุญยี่เป็ง ยี่เป็งคือประเพณีสำคัญของชาวล้านนา จัดขึ้นระหว่างวันขึ้นสิบสามค่ำถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนยี่เหนือ ประกอบด้วยประเพณีชักโคมและลอยโคม หรือลอยขโมด หรือลอยกระทง เดิมเชื่อว่าเป็นการบูชาพระนารายณ์ซึ่งบรรทมในเกษียรสมุทร บ้างเชื่อว่าบูชาพระอุปคุต พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ซึ่งบำเพ็ญเพียรใต้สะดือทะเลลึก ในวันขึ้นสิบสามค่ำหรือวันดา ชาวบ้านจะช่วยกันเตรียมสิ่งของสำหรับทำบุญ จัดทำประตูป่าไว้ตามบ้านหรือคุ้มวัด เมื่อถึงวันขึ้นสิบสี่ค่ำ จะร่วมกันทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ นิยมทำกระทงขนาดใหญ่ใส่ของกินของใช้ไปไว้ที่วัดเพื่อเป็นทาน คืนวันขึ้นสิบห้าค่ำ ชาวบ้านจะร่วมกันจุดถ้วยประทีปไว้ตามสถูปเจดีย์และพุทธสถาน เรียกว่าจุดผางปฏิษ เพื่อบูชาพระรัตนตรัย นอกจากนี้ยังจุดโคมลอยปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า เชื่อว่าเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และปัดเป่าโชคร้ายทั้งหลาย ให้ลอยไปกับโคม ประเพณียี่เป็งสะท้อนความกตัญญูของชาวล้านนาที่มีต่อพระพุทธศาสนา บรรพบุรุษ เทพยดาอารักษ์ ความเคารพในธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์ แบบฉบับดีงามของสังคมไทย ที่สืบมาจนถึงทุกวันนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประเพณีของภาคเหนือ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนมีโอกาสนักเรียนก็ลองไปเที่ยวตามเทศกาลหรือว่าช่วงที่มีประเพณีต่างๆดูก็ได้นะคะ สำหรับภาคต่อไปเราไปภาคไหนกันดีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นข่าวของประเพณีทางภาคอีสานนะคะ หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง นักเรียนเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ไปเที่ยวกับน้องมองเนี่ย นักเรียนก็ได้เรียนของประเพณีที่ เป็นภาคอีสานไปใช่ไหมคะ ที่น้องมองใส่หน้ากากเนาะ หน้ากากผีนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมีประเพณีที่นักเรียนจะไปดูข่าวเนี่ยสามประเพณีด้วยกันเลยก็คือของภาคอีสานเนี่ยจะเป็นหนึ่งประเพณีงานบุญบั้งไฟนะคะ ของจังหวัดยโสธรค่ะ แล้วก็สองประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็สามประเพณีแห่ผีตาโขนที่เห็นน้องมองใส่หน้ากากผีใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เป็นของจังหวัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ส่วนในช่วงนี้นะคะจะให้คุณผู้ชมค่ะไปติดตามประเพณีทำบุญบั้งไฟนะคะที่ยโสธรซึ่งปีนี้เนี่ยจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะคือตามความเชื่อของคนไทยอีสานนะคะเขาเชื่อว่าในเดือนหกตามปฏิทินจันทรคติของไทยค่ะก็จะมีการบูชาเทพยาดากันนะคะเพื่อที่จะขอฝนนั่นเองค่ะโดยเฉพาะการบูชาพญาแถนนะคะผู้ที่ให้ฝนแล้วก็บุญบั้งไฟด้วยค่ะเพื่อที่จะขอฝนนะคะ
พิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานการเปิดงาน ซึ่งปีนี้จัดงานภายใต้แนวคิดวิถียโสวิถีเกษตรอินทรีย์ ขบวนแห่บั้งไฟได้เริ่มเคลื่อนเข้าสู่ประลัมพิธีเมื่อเวลา เก้านาฬิกาค่ะ โดยปีนี้มีทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ขบวนนำโดยขบวนมเหสักหลักเมือง ตามด้วยขบวนบั้งไฟคุ้มวัดต่างๆนำโดยขบวนคุ้มวัดเนรมิตวนาราม ซึ่งเป็นแชมป์บั้งไฟประเภทสวยงามเมื่อปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในขบวนก็จะมีนางรำแต่งตัวชุดพื้นเมืองรำเซิงสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากค่ะ และปิดท้ายด้วยขบวนบั้งไฟโบราณจากเก้าอำเภอที่เข้ามาร่วมประกวดในปีนี้ซึ่งอลังการงดงามสมการรอคอยของชาวอีสาน สำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟยโสธรปีนี้จัดขึ้นอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคมมีการประกวดกับเซิ้งบั้งไฟประกวดกองเชียร์ประกวดบั้งไฟสวยงามหรือบั้งไฟเอการประกวดธิดาบั้งไฟโก้บั้งไฟแฟนซีการแข่งขันบั้งไฟขึ้นสูงและการประกวดบั้งไฟโบราณชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
แต่ละปีนี่ก็ อลังการอลังการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆฮะ
มาเที่ยวงานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ความละเอียดของลายที่เขาแกะสลักค่ะมันสวยมากจริงๆ
This is the first time I've been there.
Yeah, it's very nice. It's a fun time for me.
ทุกๆปีในช่วงเข้าพรรษาหรือแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จังหวัดอุบลราชธานี จะมีงานประเพณีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ คืองานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ถือได้ว่าเป็นงานประเพณีที่มีชื่อเสียงสามารถเรียกนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติให้มาชมความสวยงามของต้นเทียนพรรษาและขบวนแห่ที่สวยงามตระการตาจนกลายเป็นประเพณีที่สำคัญระดับโลกไปแล้ว
I'm from Los Angeles, California. I think the parade is awesome. I feel great being able to see the ginormous candles and, and all the handiwork and craft work that they put into it. It's just, I'm impressed. I'm really impressed.
ประเทศไทยได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาเป็นพิธีใหญ่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย และสืบสานมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ถือเป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญ มีการพระราชทานถวายพุ่มเทียน รวมถึงโคมเพื่อจุดบูชาตามอารามต่างๆทั้งในพระนครและหัวเมือง ซึ่งพิธีนี้ยังคงมีมาจนถึงปัจจุบัน
รู้ไว้ใช่ว่าประชาคมอาเซียน ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เขามีประเพณีที่ปฏิบัติกันมาช้านาน จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดไปแล้วนั่นก็คือ การแห่ผีตาโขน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญหลวงที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ประเพณีนี้เชื่อว่ามีที่มาจากเรื่องของพระเวสสันดร เมื่อครั้งเดินทางออกจากป่ากลับเข้าสู่เมือง โดยมีผีป่าและสัตว์ต่างๆ ตามมาส่งมากมาย ในสมัยก่อนจึงเรียกว่าผีตามคน ต่อมายุคหลังๆ ก็เพี้ยนเป็นผีตาโขน นอกจากความเชื่อทางศาสนาแล้ว การเล่นผีตาโขนยังถือเป็นการบวงสรวงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าที่ปกครองเมืองด่านซ้าย เมื่อเสร็จพิธีชุดผีตาโขนก็จะถูกนำไปทิ้งน้ำเพื่อถือเป็นการทิ้งความชั่วร้าย เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านั่นเองค่ะ
เลยนะคะสำหรับประเพณีที่อยู่ในภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าน่าสนใจนักเรียนก็หาเวลาไปเรียนรู้เพิ่มหรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่ามีประเพณีไหนบ้างนะที่น่าสนใจและเออเราพอจะไปเที่ยวได้นะคะ สำหรับวันนี้แล้วก็ ไปดูข่าวต่อไปกันเลยค่ะมาถึงภาคสุดท้ายสำหรับวันนี้กันแล้วนะคะก็คือประเพณีของภาคใต้นั่นเองค่ะเหมือนเดิมค่ะคุณครูไม่ได้เอามาทุกประเพณีนะคะคุณครูจะเอามายกตัวอย่างให้ดูเป็นบางประเพณีเท่านั้นค่ะวันนี้นะคะของภาคใต้นะคะคุณครูนำมาสองประเพณีด้วยกันก็คือประเพณี ชักพระนะคะแล้วก็ประเพณีชิงเปรตนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปลองดูซิว่าประเพณีนี้มีความเชื่ออย่างไรทำไมถึงเกิดประเพณีนี้นะ
สิบนิ้วพนมนาบังคมย่อไว้ทั้งยิ่งทั้งชายนาทีได้ร่วมงาน ไหว้พระรอยวัดนานามัสการ จิตอธิษฐานนาทำทานทำบุญ
ประเพณีชักพระจัดหลังวันออกพรรษา แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เชื่อกันว่าครั้งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จจำพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ โปรดเทพบุตรพุทธมารดา ครั้นสิ้นสุดพรรษาแล้ว เสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ มีพุทธศาสนิกชนรับเสด็จจำนวนมาก
เรือพระบกคือวัดที่อยู่ติดถนนก็ทำเรือพระออกแหนแห่ทางบกก็จะมีรูปแบบลักษณะเป็นพญานาคหรือเป็นสัตว์ในวรรณคดีหรือในหิมพานต์หรือที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนา นี่คือส่วนหัวแต่จำเป็นมากที่จะต้องมีส่วนที่เรียกว่าบุษบกหรือคนสุราษฎร์เนี่ยเรียกว่านมพระหรือพนมพระเพื่อเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรือพระบกต้องมีพัดโบกพัดวี ต้องมีธงฉัตรเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นเหมือนวรรณกษัตริย์เพราะฉะนั้นเวลาเสด็จไปที่ใดก็จะต้องมีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องประกอบเกียรติยศ
เมื่อถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด พุทธศาสนิกชนจะลากเรือพระไปยังจุดหมายที่กำหนด
ตำนานเมืองใต้ ตอน ประเพณีชิงเปรต สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับตำนานเมืองใต้ในตอน ประเพณีชิงเปรต ยิ่งชิงได้มากเท่าไหร่ ยิ่งได้กุศลแรงเท่านั้น ชิงเปรตเป็นประเพณีของภาคใต้ จัดขึ้นในวันศาสตร์เดือนสิบเพื่อทำบุญให้กับเปรตทั้งหลาย ที่มีชื่อเรียกน่ากลัวแบบนี้ เนื่องจากเป็นประเพณีที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้บรรพบุรุษ รวมถึงผีไร้ญาติ ชาวใต้ เชื่อว่าผู้ล่วงลับที่ยังมีบาปหนา จะกลายเป็นเปรตและชดใช้กรรมอยู่ในนรก แต่จะถูกปล่อยให้ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ได้ สิบห้า วัน เรียกว่าวันส่งเปรต ซึ่งตรงกับวันศาสตร์ ในวันศาสตร์ ลูกหลานจะจัดสำรับไปถวายพระที่วัด และจัดอาหารส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในการตั้งเปรต ในพิธีนี้จะมีขนมลา ขนมพอง ขนมบ้า ขนมดีซำรวมอยู่ นำไปวางรวมกันบนหลาเปรต ซึ่งเป็นร้านสูงที่มีสายสิญจน์ผูกอยู่ พระสงฆ์จะทำพิธีสวดบังสุกุล ให้ลูกหลานอุทิศส่วนกุศลและกรวดน้ำให้ผู้ตาย พิธีชิงเปรตก็จะเริ่มขึ้น หลังเสร็จพิธีสวดและพระฉันเพลแล้ว ลูกหลานจะรีบเข้าไปชิงอาหารที่ชาวบ้านนำมาวางรวมกัน โดยมีความเชื่อว่า ยิ่งชิงอาหารได้มากเท่าไหร่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ยิ่งได้รับบุญมากเท่านั้น
จบแล้วนะคะสำหรับการรายงานข่าวของช่องฌอเฌอ Channel News สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็คงได้ความรู้และก็ประสบการณ์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ว่ามีประเพณีใดบ้างที่เราสนใจ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เหลือแค่ภาระงานของนักเรียนค่ะ ก็คือคุณครูให้นักเรียนเขียนประสบการณ์ หรือว่าบรรยายเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เคยเข้าร่วมประเพณีใดก็ได้มาหนึ่งประเพณีนะคะ นักเรียนไม่ต้องเอาประเพณีที่เราเรียนในวันนี้ก็ได้นะคะ ประเพณีที่นักเรียนเคยคุ้นชินก็ได้ หรือว่าประเพณีง่ายๆ เช่นประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า แค่นั้นเองแล้วนักเรียนก็เขียนบรรยายว่านักเรียนอ่ะได้ไปร่วมประเพณีนี้ที่ไหนที่จังหวัดไหนอยู่ในภาคใดประมาณนี้นะคะ ไม่จำกัดความยาวนะ นักเรียนคิดไม่ออกนักเรียนก็เขียนสั้นๆได้นะคะ ในวิชาของคุณครูนักเรียนไม่ต้องเครียดนะคะ ตอนนี้ให้เอาสุขภาพของนักเรียนเป็นสำคัญก่อนนะ ตั้งใจทำงานนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับคุณครูเชอรี่นะคะ วันนี้รับบทเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ ที่พานักเรียนไปเรียนรู้ในสี่ภูมิภาคนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ เราจะต้องผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ ช่วงนี้นักเรียนก็อยู่บ้านดูแลสุขภาพให้ดี รักษาความสะอาด แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูฝากช่องหน่อยนะ ช่องขึ้นอยู่ที่จอทีวีแล้วค่ะ ช่องฌอเฌอ Channel นะคะ อยู่ใน YouTube ค่ะ คุณครูจะลงคลิปการสอนทั้งหมดที่สอนไว้ แล้วก็นักเรียนสามารถเอ่อไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดดูย้อนหลังเพื่อทำความเข้าใจได้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ นักเรียนก็ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ